สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากคลิปวิดีโอไปนานเลยนะคะ เนื่องจาก ช่วงหยุดโควิดด้วย แล้วเราก็ยุ่งมากด้วย แล้วเผอิญว่าคลิปหลายๆอันที่อัดเอาไว้นะคะ มีปัญหานิดนึงนะคะ ไม่สามารถนำมาตัดต่อได้ ทีนี้เราก็เลยต้องทำใหม่เป็นบางอันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เลยจะมาอัปเดตเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับ ต้นแคคตัสต่างๆนะคะ เท่าที่นึกได้นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนถามว่า ตัดหน่อไปแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วก็บางอันที่แยกพอร์ตมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เลยจะเอามาให้ดูพร้อมกับจะมาเด็ดหน่อโลโฟค่ะ น้องโลโฟของเรานะคะ ที่อยู่บนตออยู่ๆก็เน่าค่ะ เร็วมากเลยนะคะ ก็เลยรีบเด็ดหน่อออกมา แล้วก็เอามาล่อรากค่ะ แต่ทีนี้คลิปวิดีโอที่เรากำลังทำเด็ดหน่อหรือดูรายละเอียดนะคะ ก็มีปัญหาเหมือนกัน ก็เลยมีแค่ภาพนิ่งของตัวโลโฟมาให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าคลิปแปลงแล้วแก้ยังไงก็ไม่สามารถเอามาใช้ใหม่ได้ค่ะ อันนี้คือหัวโลโฟที่เราเจอปัญหานะคะ ก็จะมีหน่อเล็กๆที่ยังเหลืออยู่ มีบางอันที่ มันเน่าตามไปแล้วด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยไปดูโลโฟอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตตัวแคคตัสที่เราเลี้ยงเอาไว้เพาะเอาไว้นะคะ บางอันก็เพาะจากเมล็ดแล้วก็แยกพอร์ตไปลงกระบะต่างหากแล้ว บางต้นก็รอให้ออกดอกเพราะว่าจะได้เอามาผสมเกสรนะคะ บางอันเราก็ล่อรากเอาไว้นะคะ พอรากมาได้ในระดับหนึ่งก็จะย้ายออกไปปลูกค่ะ หรือบางทีต้นที่แน่นกระถางแล้วนะคะ ก็จะย้ายเปลี่ยนกระถางใหม่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกต้นไม้ที่เราเคยล่อรากเอาไว้ในกระบะอันนี้เอาไว้นะคะ แล้วรากมาแล้วก็จะย้ายไปปลูกในกระถาง แล้วก็มีต้นที่เราเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะว่ามันเต็มกระถางเล็กแล้วนะคะ ก็ย้ายมากระถางให้มีไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ โดยที่ว่าให้เหลือพื้นที่จากขอบกระถางถึงตัวต้นนะคะ สักประมาณ2เซนก็ได้ค่ะ ไม่ใหญ่จนเกินไป ส่วนน้องโลโฟกลุ่มนี้นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มที่เราเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็เหลือรอดออกมาค่ะ อันนี้เป็นเลนต้านะคะ ออกดอกแล้วสวยมากเลย แต่ว่ายังไม่ล้อมเป็นมงกุฎนะคะ จะเฝ้ารอค่ะ พวกนี้นะคะ เป็นยิมโน แล้วก็มีอีกอันนึงเป็นเมโลนะคะ อีกกระบะหนึ่งกระบะนี้นะคะ เป็นเมโล ที่เรา แยก pot ออกมาแยกต้นออกมาจาก pot ที่เราเพาะเมล็ดเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นต้นที่เราได้ชำเอาไว้ เขาเรียกว่าอะไร ชำเอาไว้นะคะ รากขึ้นอย่างเนาะ ยังไม่ขึ้น เหมือนจะใช่ราก ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม เห็นไหม แต่ไม่เป็นไร น้องเขาอยู่ต่อไปก่อนนะคะ ตรงพวกนี้นี่ก็ใช่หมดเลยนะคะ นี่ ดูต้นนี้นี่ประหลาดประหลาด อันนี้ เริ่มมีหัวขึ้นแล้ว นี่ค่ะ อันนี้คือต้นที่เรา แยกออกมาจากที่เราเพาะนะคะ มันมีรากหมดเรียบร้อยแล้ว นี่ เพราะว่าเราเพาะจากเมล็ดค่ะ ตัวนี้ก็ใช่นะ สีอันนี้น่ารักมาก โลโฟอันนี้เพาะเองนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เห็นไหมเอ่ย น่ารักนะ อันนี้ก็คือ ซักคูแลนต์ โอ้ยแม่ขาอะไร แล้วเพาะเองนะ กิ้งก่าวิ่งผ่านค่ะ สวยนะ โอเค กิ้งก่า เห็นไหม ไปไหนละ นี่คือมีตรงนี้ ให้มันโดนแดด นี่นะคะ คือจะมา ค่ะ ปั่น เขายังบานไม่เต็มที่หรอก เต็มที่ นี่ นี่อันนี้ เงื่อนกระถาง ต้นนี้นี่คือเราเพิ่ง ผสมไปเมื่อวานนะ ถ้าโชคดีก็อาจจะติดนะคะ ต้นนี้สีดอกเต็มเลยนี่ นะคะ ตรงนี้นะ 1 2โอ้โห 3 4 5 6 7 8 เป็นต้นนี้ดอกเพียบเลยอ่ะ อันนี้ดอกสีเหลืองๆนะคะ แต่ต้นนี้ดอกออกสีชมพู นี่ มีหน่อเริ่มมีหน่อมา โอ้โห นกฮูกโตเร็วมาก ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ นกฮูก
อันนี้อยู่ในช่วงตอนเช้านะคะ ประมาณ 8-9 โมงเช้านะคะ ทีนี้ดอกมันก็อาจจะยังบานไม่เต็มที่ ตอนที่เราเอาพู่กันมาผสมเกสรก็อาจจะยากหน่อยนะคะ เพราะยังไม่บาน แต่ช่วงนี้มันหน้าฝนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอยู่ๆเนี่ยแดดก็หายไปก็เป็นไปได้นะคะ ก็เลยคิดว่าบานเท่าไหร่เราก็ ปั่นเท่านั้นนะคะ จะได้พอมีโอกาสได้ติด ผลติดเมล็ดนะคะ บางทีนะคะ บานอยู่ต้นเดียวแต่ว่ามี2ดอกนะคะ โอกาสการผสมกันแล้วติดเนี่ยโอกาสต่ำมาก ก็ผสมนะคะ ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรค่ะ ส่วน อันนี้นะคะ กระบะอันนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวที่เราแยกออกมาจากพอร์ตที่เราเพาะเมล็ดนะคะ แต่ที่ตลกก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยแคคตัสที่อายุน้อยๆเนี่ยดอกมันจะยังไม่ออกนะคะ แต่อันเนี้ยมีน้องตัวเล็กนะคะ ออกดอก1ดอก โอ้โห ก็แปลกใจนะคะ แต่ก็ ไม่คิดว่าจะออกดอกได้นะคะ ทั้งๆที่หัวยังเล็ก แล้วก็อายุเขาเนี่ยก็น่าจะประมาณ1ปีได้อะค่ะ ช่วงนี้นะคะ เรามีขยายหน่อของอากาเว่เยอะนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็จริงๆคิดว่ามันก็ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะคะ ในบางสายพันธุ์นะคะ แล้วพอมันโตได้ที่ก็สวยไม่แพ้กับต้นไม้อื่นๆเลยนะคะ อันนี้ในโรงเรือนนะคะ ตอนเที่ยงเนี่ยบอกตรงๆว่าเข้ามาไม่ไหวค่ะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ยังไม่ค่อยอยากเข้านะคะ มันร้อนมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะมีตัว อะไรอะจำชื่อไม่ได้ซะงั้นเลยอะ ก็โตเร็วเหมือนกัน แล้วก็ข้างๆเนี่ยก็คือจะเป็นแอสโตรนะคะ เสียดายมากๆ ถูกตัวอะไรไม่รู้มาแทะไปอะค่ะ เพื่อนๆพอจะเห็นไหมที่มันเป็นรอยนะคะ แทะไปนิดนึงนะคะ
โดนกินค่ะชี้ให้ดู ตรงนี้นะคะโดนกิน อันนี้ยังรอดนะคะ อันนี้ที่เราเคย แยกจากกระบะเพาะเราลงมานะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะมาแยกอีกทีหนึ่ง โตเร็วมากเลยอะ ลูกๆค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นพวกที่เราแยกออกมาจากพอร์ตเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในกระบะค่ะ ก็หลังจากแยกออกมาจากพอร์ตก็จะโตเร็วมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงเมื่อกี้นี้ก็คือที่เราเด็ดหน่อออกมาชำนะคะ รากก็มากันแล้วค่ะ อันนี้ก็ใช่หมดเลยนะ ตอนแรกๆมันเล็กๆเองนะคะ นี่เริ่มโตแล้วค่ะ อันนี้ตอนนั้นเราเคยปาดไปนะเลนต้า ที่เคยทำคลิปปาดหัวไปอะค่ะ มันยังอยู่นะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ที่เคยทำคลิปปาดหัวไป ก็ปกตินะคะ นะส่วนอันนี้คืออันที่ เอาลงจากตอมา ชำนะคะ ดูเห็นต้นนี้ไหม นี่แตกหน่อ ทำไงให้มันโฟกัสยากนะมันแตกหน่อค่ะ อันนี้อีกอันหนึ่ง ตอนนั้นที่เราเคย ปาดตรงที่มันมีปัญหาออก ตอนนี้น้องค่อยๆ cover กลับมานะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นเนาะ เห็นแผลไหมคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปชัดๆให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ต้นนี้ก็เหมือนกัน ตอนแรกเกือบตาย ตอนนี้สภาพดีขึ้นแล้วค่ะ
อันนี้คือต้นที่ปีก่อนนู้นนะคะ น่าจะต้นปีหรือกลางปีเนี่ยแหละค่ะ เรามีการปาดออกไปเนี่ยปาดไปเยอะมากเลยนะคะ เกือบครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะน้องเขาก็โตขึ้นมาเยอะมากแล้วค่ะ ตอนนั้นนี่ก็คือยังคิดว่าจะรอดไหมนะ แล้วก็ไม่ค่อยกล้ารดน้ำเพราะกลัวไปโดนแผลค่ะ ก็จะหยอดน้ำให้นิดหน่อยนะคะ คิดว่าแบบให้เขาค่อยๆไปไม่ตายก็พอแล้วค่ะ ก็โอเค อันนี้น่าจะรอดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นอื่นๆที่มีนะคะ ก็มีปัญหาบ้างเป็นบางอย่างนะคะ ส่วนไลทอปนี่ก็โอเคตามความล่ำลือนะคะ ก็ความรู้สึกก็คือเอาใจยากพอสมควรค่ะ
ส่วนเลนต้านี้นะคะ ตอนนั้นปาดหัวไป น่าจะมีหัวเน่าหรือว่าไหม้แดดอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ คือช่วงนั้นเนี่ยก็คิดว่าแดดน่าจะโอเค แล้วก็คิดว่าเขาน่าจะทนแดดได้มากพอสมควรค่ะ ที่ไหนได้นะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ มาดูอีกทีหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าผิดปกติ พอจับดูก็นิ่มนะคะ ก็เลยลองปาดหัวที่มันมีปัญหาออกไป ก็เหลือส่วนที่ยังค้างอยู่แล้วก็มีรากเอาไว้เท่านั้นนะคะ ก็คล้ายๆกับอีกต้นหนึ่งค่ะ เอสโต ที่เราก็จะลองดูว่าจะเก็บน้องเขาไว้ แล้วก็ไม่ค่อยได้รดน้ำนะคะ แล้วก็ให้อยู่ตรงที่แห้งๆเลยค่ะ เพราะว่ากลัวมันจะเน่าไปด้วยนะคะ ส่วนหน่อที่ใช้ได้นะคะ ก็เอาไปชำแล้วค่ะ นี่ต้นที่มีบาดแผลนะคะ โดนแทะไปนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าตัวอะไรมาแทะนะคะ แต่สามีบอกว่าใช่หนูไหม เราก็คิดว่าถ้าหนูเนี่ยไม่น่าจะคำเล็กขนาดนี้นะ ส่วนตัวคิดว่าบางอันน่าจะเป็นนกนะคะ เพราะว่าตอนช่วงแรกเนี่ยเราอยากให้อากาศมันโฟลว์นะคะ เพราะว่าข้างในโรงเรือนเนี่ยมันร้อนมาก ก็ มีแค่ตะข่ายหรือบางทีเราก็เปิดประตูทิ้งเลย ก็เคยเห็นหลายทีที่มีนกบินเข้ามานะคะ นอกนั้นนะจะเป็นไปได้ก็มีพวกกิ้งก่า แต่ว่าในโรงเรือนนี้ยังไม่เจอกิ้งก่าเลยนะ ถ้าหนูเราก็คิดว่ามันน่าจะกิน ที่มันแบบคำเป็นคำใหญ่กว่านี้อะค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เป็นแผลนิดหน่อยนะคะ เราก็ ทิ้งให้แห้งๆ หรือว่าจะเอายาทาก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะอัปเดตคร่าวๆให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนหลายคนถามมาว่าแคคตัสที่เรา ตัดหน่อไปแล้วบ้าง ทำปลูกไปแล้วบ้างเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เท่าที่นึกออกนะคะ ก็เลยเอามาให้ดูกันค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเลนต้านะคะ เดี๋ยวเราจะทำอีกคลิปวิดีโอหนึ่งที่จะแยกหน่อออกมานะคะ แล้วก็เอามาล่อรากค่ะ ค่ะแต่ว่างวดนี้นะคะที่เราจะมาทำกันก็คือจะมาจัดการกับโลโฟค่ะเพราะว่าโลโฟอยู่ๆก็เน่านะคะเป็นหัวที่ กราฟในต่อน่าจะต่อสามเหลี่ยมมั้งคะ ค่ะอยู่ๆก็เน่าตรงท้ายนะคะแล้วทีเนี้ยก็ผัดวันไปวันถึง2วันก็ลามไปเยอะเลยค่ะวันนี้เห็นแดดไม่ค่อยร้อนมากนะคะน่าจะนั่งทำงานได้นานมากพอสมควรก็เลยเอาต้นพวกนี้มาจัดการให้เรียบร้อยนะคะก็คือเดี๋ยวจะเด็ดหน่อออกนะคะแล้วก็ตรงหัวหลักก็จะดูว่าพอจะ ทำอะไรได้แค่ไหนนะคะ แต่คิดว่าก็คงจะไม่เอาไปกราฟค่ะเดี๋ยวก็คงจะเอามาล่อรากให้หมดเลยนะคะส่วนของที่จะต้องเตรียมแล้วก็ จะต้องมีนะคะก็คือเป็นมีดที่คมพอสมควรนะคะเสร็จแล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ เสียดายมากเลยนะคะอันนี้คลิปที่เป็นวิดีโอนะคะมันมีปัญหานะคะเพราะว่านามสกุลมัน ไม่ถูกนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะโหลดออกมาได้ด้วยนะคะก็เลยไม่มีคลิปนะคะก็ดูเป็นภาพนิ่งไปก่อนนะคะนี่คือสภาพของหัวโลโฟที่เห็นนะคะอันนี้ตัดต่อมาบางส่วนนะคะเพื่อเอามาทำได้ง่ายๆนะคะ หัวข้างบนดูแล้วมันก็เหมือนจะปกตินะคะแต่ข้างล่างนี่คือเน่าเละไปเลยนะคะ หน่อตรงใกล้ๆนี่ก็ดึงออกได้ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนตัวเดี๋ยวจะเอาหน่อทั้งหมดออกมานะคะแล้วก็แต้มด้วยตัวเร่งรากนะคะถ้าไม่มีไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ถ้าจะทาตัวน้ำยาเร่งรากหรือผงเร่งรากเนี่ยจะต้องทาทันทีนะคะเหมือนกับเป็นแผลสดนะคะแล้วก็ปาดลงไปทันทีแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้แผลแห้งสักหน่อยหนึ่งนะคะแล้วเราก็ค่อยเอามาล่อรากค่ะกระบะล่อรากอันนี้นะคะ ตรงข้างล่างก็จะรองด้วยกาบมะพร้าวนะคะเสร็จแล้วก็เป็นดินปลูกเลยค่ะแล้วก็ปิดทับด้วยตัวดินญี่ปุ่นนะคะ หน่อโลโฟนี้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะแล้วก็ค่อยคว่ำใส่ในกระบะอันนี้นะคะก็เป็นอันเสร็จค่ะช่วงแรกก็อาจจะยังไม่รดน้ำนะคะหรือว่ายังไม่ได้ทำรดให้มันชุ่มมากนะคะถ้าจะรดก็เหมือนเหยาะๆลงไปให้มันมีความชื้นนิดนึงอะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนค่ะก็เลยคิดว่าทำให้แห้งเนี่ยน่าจะเซฟที่สุดนะคะส่วนอันนี้ก็คือหัวที่เหลือนะคะเราก็เลยลองเอามากราฟค่ะปรากฏว่าไม่รอดนะคะเน่าค่ะ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราคว่ำใส่กระบะอันนี้แล้วนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้ สักระยะใหญ่ๆอะค่ะ คิดว่าเดี๋ยวอีกสัก1เดือนก็จะมาดูอีกทีนึงว่ารากเขาขึ้นหรือยังนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือตอนที่เราแยกพอร์ตออกมานะคะ อันนี้อันเล็กๆตัวพวกนี้นะคะ ก็คือที่เราแยกพอร์ตออกมาแล้ว เราก็มาแบ่งไซส์นิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาปลูกแยกปลูกลงในกระบะอันใหม่ค่ะ มีช่องว่างระยะห่างนิดนึงเพื่อให้เขาได้โตได้ง่ายขึ้นนะคะ ตอนที่แยกออกมาปุ๊บเราก็จะทำการตัดรากนะคะ ตัดรากให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ หรือว่าอันเดียวหรือว่าไม่มีเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ทำการปลูกค่ะ ส่วนตัวเหมือนเคยค่ะ ช่วงแรกก็จะ ตัดเสร็จก็จะทิ้งให้แห้งนะคะ ไว้สัก 2-3 วัน แล้วก็ค่อยเอามาลงดินค่ะ อันนี้ก็เป็นดินปลูกธรรมดานะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนขั้นตอนที่เราจะทำการเด็ดหน่อเลนต้าหรือว่าอื่นๆนะคะ เดี๋ยวจะแยกเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอหนึ่งนะคะ ส่วนหน่อเล็กๆ หรือต้นเล็กๆนะคะ ถ้าใครสนใจต้นไหนนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ถือว่าช่วยอุดหนุนสมทบค่าเล่าเรียนค่าขนมของน้องเลละกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ